สวัสดีค่ะ พบกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ทรายจะมาสรุปผลจากการที่ทรายไปทำหน้าเป๊ะที่ The Klinique มานะคะ ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วทรายก็จะมารายงานผลว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง แล้วก็ในช่วงตอนที่ทำเนี่ยทรายไม่ได้พูดความรู้สึกให้ฟัง ก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันนะคะ ก็จะมีการทำ Ulthera นะคะ แล้วก็มี Lipo ลด แฟต ที่แก้มนะคะ แล้วก็มี การเติม Filler ที่คาง แล้วก็มีการ Botox กรามนะคะ ให้หน้าเป็น V-line ก็ ทั้งหมดนี้ทรายทำทีเดียวพร้อมกันเลยสี่อย่างนะคะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอที่แล้วเราก็คงจะเห็นนะคะ ขั้นตอนการทำทุกอย่าง แล้วก็รูปหน้าทรายก่อนเริ่มต้นและหลังทำตอนนี้นะคะ ทีนี้ทรายจะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการทำให้ฟังก่อน เพื่อนๆหลายคนพอได้เห็นวิดีโอแล้วก็จะถามว่า Ulthera เจ็บไหม ไลโปเป็นยังไงบ้าง Botox เป็นยังไง หรือว่า Filler ล่ะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังกัน เริ่มต้นก่อนเลยอย่างแรกนะคะ ก็ขอเป็น Ulthera ก่อน เพราะว่าทรายทำ Ulthera ก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ Ulthera นี่เขาเรียกว่าเปรียบเสมือนกับจักรเย็บผิว คือ Ulthera เนี่ยไม่ได้แบบว่าเป็น เป็นเครื่องเป็นเข็มอะไรให้เราเห็นนะคะ เดี๋ยวฟังไปแล้วอาจจะแบบตกใจจากเย็บผิว จริงๆแล้วมันก็จะเป็นเครื่องเลเซอร์นะคะ ก็จะเป็นหัวเลเซอร์ แล้วก็เขาก็จะแปะไว้ตรงหน้าเราอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็มันก็จะมีแบบตอนที่ยิงเลเซอร์เข้าไปมันจะคล้ายๆกับว่ามีเข็มเป็นสักเกือบเกือบพันเข็มนะคะ ทิ่มจึ๊ดๆๆๆในผิวนะคะ แต่ว่าถ้ามองข้างนอกคือมันก็จะไม่มีไม่มีรอยอะไรเลยไม่ทิ้งรอยอะไรไว้บนใบหน้าเลย แต่แค่เราจะรู้สึกจี๊ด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 แต่ก่อนหน้านั้นคุณหมอเขาก็จะต้องมีการ ทายาชาไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมงหรือ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อ บรรเทาความเจ็บให้เรา ถามว่าเจ็บไหม เจ็บ แต่ว่าไม่ได้เจ็บจนถึงกับแบบว่าต้องร้องไห้กรีดร้องอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็มียาชาช่วยบรรเทาไปแล้วมันก็จะเหมือนเข็มที่ที่ไปทั่วใบหน้าอย่างนี้ ตรงช่วงไหนที่เป็นกระดูกก็จะรู้สึกว่าอืมจี๊ดขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแบบกระตุกนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแบบหัวเข็มอะไรมาให้เราเห็นด้วย แค่เป็นลำแสงเลเซอร์ส่องเข้าไปแค่นั้นเอง ไปต่อกันด้วยการฉีด Botox ลดกรามนะคะ Botox ลดกรามนี่ทรายเคยฉีดมาหลายครั้งแล้ว สมมุติอยากรู้ว่ากล้ามเนื้อกรามเราใหญ่แค่ไหนเราก็กัดฟันนะคะ แล้วก็เอามือเอามือจับประมาณตรงเนี้ย ดูว่ามันเป็นก้อนนูนๆขึ้นมาแค่ไหนนะคะ มันก็จะไปช่วยทำให้กล้ามเนื้อตัวเนี้ยคลายตัว ตรงเนี้ยค่ะ ช่วงกรามมันก็จะดูเล็กลงไปนิดนึง เสร็จแล้วทรายก็ฉีดสลายไขมันตรงนี้นะคะ เรียกว่าอะไร Lipo ไลโป อะไรก็ได้ ฉีดสลายไขมันตรงช่วงแฟตที่แก้ม เพราะว่าทรายเป็นคนแก้มหนา จริงๆตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะทรายหลังจากไปให้คุณหมอ follow up ดูเมื่อตอนที่มันครบ ยี่สิบ วันนะคะ คุณหมอก็บอก อืม มันยังมีแฟตอยู่ เพราะว่าหนึ่งครั้งในการฉีดเจ้าลิโปตัวนี้นะคะ มันก็จะลดไปประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ เดี๋ยว คิดว่าจะไปเติมอีก เพราะว่ามันจะได้ได้ความเป๊ะด้วยนะคะ หลังจากนั้นทรายก็มีการแก้ไขรูปหน้านิดนึง เพราะว่าเนื่องจากทรายเป็นคนคางสั้น แล้วก็เป็นคางแบบ คางเหมือนคางผู้ชายที่มันเป็นมีบุ๋มๆแล้วมีทู่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการเติม Filler ที่คางอย่างที่เห็นนะคะ ให้แหลมขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ไม่ได้แหลมเยอะอะไรมากมาย แค่ทำให้มีความยาวของใบหน้ามากขึ้น น่าจะได้มีมิติขึ้นนะคะ Filler ตัวนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ เจ็ด เดือนถึง หนึ่ง ปี ทานน้ำเยอะๆ คุณหมอบอกเพราะว่ามันจะอุ้มน้ำ จะแปลกใจว่าพูดมาตั้งนานเปิดคลิปมาตกใจมากทำไมไม่แต่งหน้านะคะ <laughs> ก็ไม่อยากแต่งหน้าเพราะว่าอยากให้เห็นว่า ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะ เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เพราะว่าเวลาที่เราแต่งหน้ามันจะเกิดแสงและเงาบนใบหน้า มันจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี มันจะมีการ คืออย่างเราแต่งหน้าเงี้ย เรา เราสามารถ shading ทำอะไรให้หน้ามันเรียวเล็กได้ แต่ก็ไม่อยากทำแบบนั้นนะ ให้มันเห็นเรียวๆกันไปเลย ก็วันนี้เราก็เจอคลิปกันแบบไม่แต่งหน้านะคะ ก็ตกใจกันไปแล้ว จะมาพูดทำไมทีหลัง สำหรับฉีด Filler วิ Filler เจ็บมาก ขอบอก เอ่อ คือทรายแบบ ไม่ ไม่รู้ว่าตัวเองถึกหรือเปล่า แต่ว่าคือก็ทนได้ทุกอย่างว่าจะทำจมูกหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า Filler มันเจ็บ โดยมันเจ็บมากตอนที่ทำคือแบบน้ำตาเกือบไหล เกือบไหล <laughs> ก็ยังไม่ไหลนะคะ ก็คือมันจะเจ็บเวลาที่เขาดัน เหมือนกับว่ามวลมัน มวลมันคงหนาแน่นอะ พอฉีดเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็ดัน ดัน ดันตัวยาเข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไป อืม ตึง เจ็บใช่ไหม <laughs> เจ็บ แล้วก็ตอนที่หมอปั้นก็เจ็บเหมือนกัน แต่ว่าพอหลัง หลังจากนั้นอะ มันก็จะเจ็บอยู่ประมาณสามวัน ไม่ได้ ไม่ได้เจ็บแบบว่าจี๊ดจ๊าดแตะไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเจ็บแบบ คล้ายๆ คล้ายๆผิวมันช้ำ แต่มันไม่ได้ช้ำ มันไม่ได้มีรอยเขียวอะไรให้เห็นนะคะ ส่วน Ulthera เนี่ยก็จะเจ็บอยู่ประมาณสัก อ่า ยี่สิบวัน เจ็บอะไร ข้างนอกเนี่ยไม่มีรอยแผล ไม่มีอะไรให้เห็นเลย จริงๆ ไม่แม้แต่จะบวมหรืออะไรที่เกี่ยวกับ Ulthera นะคะ มันจะรู้สึกเจ็บข้างใน ข้างในชั้นผิวลึกๆอ่ะ คือถ้าเราเอามือแตะหน้าแล้ว อืม ข้างในมัน มันเจ็บอยู่นะ แต่ข้างนอกคือไม่มีอะไร ไม่เห็นอะไร คือถ้าใครจะไปยกกระชับหน้าด้วยวิธีการเนี้ย ไม่มีใครดูออกแน่นอน ยกเว้นเราเองสัมผัสใบหน้าเรานะคะ ว่ามันจะเจ็บในผิวแค่นั้น ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วก็หาย Ulthera ที่เห็นผลแบบ ปึ้งขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเป็น Ulthera ตรงตอนที่คุณหมอทำช่วงรอบดวงตาให้ เป็นการยกกระชับหนังตาที่ตก แล้วก็พวกหางตาหรือรอยย่นใต้ตานะคะ คือพอเริ่มมีอายุนิดนึงหนังตามันเริ่มหย่อน พอมันหย่อนเนี้ย เวลาสมมุติว่าไทยกรีดอายไลเนอร์น่ะ ตรงช่วงหลังๆเนี่ยมันจะหายไป เพราะว่าหนังตามันหย่อนลงมาปิด ก็คือก็ยังเป็นทรายก็ยังอยู่ในช่วงมึนๆหมายถึงว่าเออมันทำหลายๆอย่าง เราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรมันแตกต่างไปบ้าง พออีก สองสาม วันถัดมาได้เจอพี่มดเขาก็ทักแบบ เฮ้ยทรายตาโตขึ้น แต่ก็ส่องกระจก เออ จริงด้วยมันไม่ได้โตขึ้นแต่ว่าหนังตามันยกขึ้น ประเด็นคือ <laughs> ทรายตาสองข้างไม่เท่ากัน กลายเป็นว่าเห็นชัดเลยว่าข้างไหนเล็กกว่าข้างไหนนะคะ แต่ว่ามันก็ดีตรงที่พอหนังตามันยกขึ้นไปมันทำให้เราดูหน้าตาสดใสขึ้น ในส่วนของการสลายแฟตที่แก้มเนี่ย มันก็จะ บวมอูมเป็นหนูแฮมสเตอร์ เป็นหนูแฮมสเตอร์อยู่ประมาณสักสามวันสี่วัน แล้วมันก็เริ่มยุบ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  เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูด้วยว่าแบบแต่ละวันแต่ละวันมันเปลี่ยนไปไงบ้างนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ มันก็ยุบเข้าที่ยุบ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 เข้าไป สำหรับ Botox ก็ปกติคือประมาณหนึ่งสัปดาห์เราจะรู้สึกเมื่อยๆที่กราม แล้วก็เวลาเคี้ยวอะไรที่มันเหนียวมากอย่างไปกินเนื้อกินอะไรอย่างงี้นะคะ มันก็จะ ให้ความรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยเคี้ยวยากจัง เมื่อยจัง เริ่มไม่อยากเคี้ยวก็ทำให้น้ำหนักเราลงนะคะ เป็นผลพลอยได้อย่างนึง ก็ประมาณนั้นค่ะ คือสรุปแล้วก็คือนะคะ Ulthera เราจะรู้สึกเจ็บใต้ผิวอยู่ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วก็หาย แต่ไม่มีแผลด้านนอก ส่วน Lipo สลายแฟตที่แก้มก็จะอุ้มๆอยู่ประมาณ เจ็ด วันเข้าที่อะ ส่วน Botox ก็ไม่มีอะไรให้เห็น นอกจากรู้สึกว่าเมื่อยกรามเฉยๆ ประมาณหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน Filler ก็จะเจ็บอยู่ประมาณ สาม วัน ก็ประมาณนั้น ผลทั้งหมดมันน่าจะเริ่มเห็นหมดแล้วล่ะ ทรายก็เลยทำวิดีโอให้ดูนะคะ ที่บอกไป อันนี้คือ รูปหน้านะ ปัจจุบันนะคะ แต่เดี๋ยวจะมัดผมขึ้นไปละกัน เพื่อนจะได้เห็นโครงหน้าชัดๆเนาะ ก็ ประมาณนี้นะคะ โครงหน้าของทรายตอนนี้ Ulthera เนี่ย สำหรับทรายแล้วมันเห็นมันเห็นผลตรงแบบว่าโครงหน้ามันดูยกขึ้นไปแล้วก็ใครเจอก็จะทักว่าแบบเฮ้ยหน้าเล็กลงอะไรเงี้ย พี่ผอมลงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคือตัวไม่ได้ผอมลงนะคะมีแต่หน้าหน้าที่เล็กลง หลังจากที่ไปให้คุณหมอ follow up ตอนช่วงสักได้สักยี่สิบวันนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวหมอว่าเติม สลายแฟตอีกหน่อยดีกว่า เพราะว่ามันมันเวลาใส่ยิ้ม มันจะยังเห็นว่ามีแฟตก้อนๆอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทำเพิ่ม แล้วก็จะมีเรื่องของผิวหน้า อ่าตอนคือตอนนี้ทรายไม่เป็นสิว หน้ามันก็จะดูดีขึ้นนิดนึง แต่ว่าถ้า เอ่อเวลาที่แต่งหน้าหรือเนี่ยอย่างเงี้ยดูใกล้ๆนะคะ มันก็จะเห็นว่ามีรูขุมขนอยู่ข้างหน้าตรงนี้ก็เดี๋ยวจะลองไปทำดูว่า คือเวลาที่ละคนเราจะเป๊ะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่ารูปหน้ามันเป๊ะแล้วมันจะเป๊ะนะคะ ก็คือผิวเอยอะไรเอยด้วยพี่หมอเขาก็ชี้ให้เห็นว่ามันมันควรจะควบคู่กันไปทุกๆอย่าง ติดตามภารกิจในการที่จะลองทำให้หน้าตัวเองดูดูดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ กับทรายกับพี่หมอเติ้ลกับ The Klinique ก็ติดตามกันต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการรายงานผลของการไปทำครั้งแรกมี Ulthera มีสลายแฟตมีฉีด Filler ที่คางนะคะ เป็นการเติมแต่งมิติให้ใบหน้าตามปัญหาของแต่ละคน แล้วก็มีการ Botox V-line นะคะ คือตอนนี้ทรายพอใจมากเพราะว่าเวลาถ่ายรูปมาแล้วหน้ามันเป๊ะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะใส่จะใส่รูปให้ดูนะคะ ว่ามันแบบมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะระหว่าง before ก่อนหน้าที่จะไปทำกับ after นะคะ ก็เป็นการแก้ไขปรับรูปหน้าที่ต้องบอกว่าขอบคุณคุณหมอเติ้ลจริงๆที่ ช่วยวิเคราะห์ให้เห็นผลนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในเทปหน้าแล้วก็ในการอัปเดตต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย